ค่ะสวัสดีค่ะชื่อปฏิตาจันยานะคะค่ะมีน้องอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะน้องก็จะมีอึแข็งเป็นก้อนแล้วก็จะมีอาการอุดอุดงอแงพอเราไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะแนะนำมาว่าเงี้ยน้องไม่ค่อยขับถ่ายก็เคยพาน้องไปหาหมอค่ะแล้วก็หาน้ำผลไม้หา นมเปรี้ยวให้ทานเสริมแต่น้องก็ไม่ค่อยชอบทานมีเพื่อนเขาแนะนำมาเวลาขับถ่ายก็อึนุ่มขึ้นแล้วก็เป็นเวลามากขึ้นที่สำคัญนะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นตัวนี้จะไม่ผสมน้ำตาลและสามารถเอาไปผสมอาหารให้น้องทานได้ค่ะแพ็กเกจเขานะคะค่ะสามารถที่จะพกพาไปไหนได้เก็บสะดวกง่ายขึ้นค่ะฝากแม่ๆที่สนใจเข้าไปดูเพจ Facebook ได้เลยนะคะ FOS Fiber by Pam ค่ะ